ครับก็สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวตัว Samsung Galaxy s7 กับ s7 edge นะครับ ก็ สอง ตัวนี้เพิ่งกำลังจะวางขายเร็วๆนี้แล้วเนาะแล้วก็จะเปิดให้จองแล้วนะครับ ฟีเจอร์เด่นๆของ สอง ตัวนี้ต้องพูดว่า ตัวฟีเจอร์เนี่ยเหมือนกันเลย ต่างกันที่ตัวเครื่องแล้วก็ขอบโค้งนะครับ ตัว s7 edge จะมีขอบโค้ง สอง ด้านนะครับ เหมือนตัว s6 edge นะครับ ที่เหลือก็ฟีเจอร์คล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่ขนาดจอ ครับ เพราะงั้นเดี๋ยวจะขอรีวิวเป็นตัว s7 edge ไปเลยนะครับ ตัวนี้ฟีเจอร์ที่เห็นเด่นเลยก็คือตัวหน้าจอนะครับจะเปิดตลอดเวลา แล้วก็เราสามารถตั้งได้ด้วยว่าจะให้มันแสดงเป็น เวลาเป็นปฏิทินหรือเป็นอย่างอื่นนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับไปที่จอภาพครับ แล้วก็ Always On นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดหรือปิดนะครับ ก็เขา น่าจะมันตัวนี้ทาง Samsung แจ้งว่าจะกินแบตไม่เยอะนะครับ แล้วก็ดีกว่าการเปิดหน้าจอเฉยๆ เพราะว่าปกติเวลาเวลาที่เราหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ย เราก็จะกดเปิดเพื่อดูเวลาหรือดูข้อความใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว Always On เนี่ยมันจะเปิดตลอดแต่ไม่กินไฟ ช่วยให้เราไม่ต้องเปิดเปิดหน้าจอตลอดแบบ ไม่ต้องเปิดแบบว่าทั้งจอเพื่อกินมันจะกินแบตเกินไปนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกคอนเทนต์ที่จะแสดงได้เป็นนาฬิกาปฏิทิน แล้วก็เป็นรูปนะครับ ถ้าเลือกเป็นรูปเราก็เลือกรูปภาพได้นะครับ อย่างเช่นจะให้มันโชว์แบบนี้นะครับ พอตั้งแล้วก็ลองดูว่าเป็นยังไง มันก็จะขึ้นเป็นตัว รูปเป็นสีจางๆอ่อนๆนะครับ หรือจะเป็นปฏิทิน ถ้าเป็นปฏิทินก็เลือกรูปแบบได้นะครับ ว่าจะให้โชว์แบบไหน สมมติว่าตั้งแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นปฏิทินแบบนี้ ฟีเจอร์ถัดไปของตัวนี้นะครับ ก็คือเขากันน้ำกันฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสองซิมด้วย ใส่เมมได้ด้วย แต่ถ้าใส่เมมก็จะใช้ได้แค่ซิมเดียวนะครับ เพราะว่าใช้เนื้อที่ร่วมกัน ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นระดับไหนก็ กันได้ถึงขั้น ที่เราสามารถอยู่ใต้น้ำได้หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ถึง สามสิบ นาทีนะครับ ตัวนี้ ถัดไปนะครับ เป็นเรื่องเกม ก็คือตอนนี้ตัว s7 กับ s7 edge เนี่ยจะมีตัวเกม Launcher มาให้นะครับ ช่วยในการช่วยยังไงก็คือเขาจะ ช่วยได้หลายอย่าง อย่างเช่น จะจัดเรียงตัวเกมมาให้นะครับ อย่างนี้เลยก็คือมันจะมันจะคำนวณว่าอันไหนเป็นเกม แล้วมันก็จะย้ายเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ให้นะครับ แล้วก็มีโหมดประหยัดพลังงาน โหมดประหยัดพลังงานเป็นยังไง ก็คือสมมุติว่าเราเปิดไว้เนี่ย มันจะลดความละเอียดของเกมลง ทำให้เครื่องไม่ต้องประมวลผลหนัก เท่ากับว่าเราเล่นเกมได้เหมือนเดิม แต่ว่ากินแบตน้อยลงนะครับ ก็มันจะปรับอัตรา frame rate หรือว่าความละเอียดให้ลดลงนะครับ หรือจะเป็นฟีเจอร์ที่ว่าไม่มีการเตือนในเกม อันนี้ก็คือหมายถึงว่าสมมติว่าเรากำลังเล่นเกมแอคชั่นอยู่ ปรากฏว่ามีลายเด้งขึ้นมา ปิดบังหน้าจอหมดเลยเล่นลำบากอย่างเงี้ยครับ ก็ปิดได้นะครับ Game Tool ก็อย่างเช่นการ การย่อเกมนะครับ หรือแม้แต่การจับภาพหน้าจอ การอัดวิดีโอระหว่างเล่นนะครับ ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ อย่างอันนี้เป็นเกม Subway Surfer นะครับ พอเรากดปุ๊บ จะมีทางซ้ายล่างนะครับ เป็นตัว Game Tool ของ Samsung นะครับ ถ้ากดปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นฟังก์ชันไม่มีการเตือน พอปิดพอกดปุ๊บ ก็จะไม่มีลายเด้งขึ้นมานะครับ หรือข้อความอื่นๆ หรือการแจ้งเตือนอื่นๆนะครับ แล้วก็มีการล็อกปุ่มได้ด้วย ล็อกปุ่มตรงนี้ก็คือเราจะล็อกไม่ให้แบบสมมติว่านิ้วเผลอไปโดนสองปุ่มนี้สองตัวปุ่มบนจอนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องทำงาน ก็วางมือได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือการย่อหน้าต่างเกม จับภาพหน้าจอนะครับ อย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกดปุ่มอะไร แล้วก็บันทึกได้ทันที ตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มี เอ พี ไอ ของ Vulkan มาด้วย การเล่นเกมภาพก็จะสวยคมมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ตัวสเปคนอกจาก ตัว ซี พี ยู ที่แรงขึ้นนะครับ แรมก็เพิ่มขึ้นเป็นสี่กิกแล้วนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็เป็นแปด core นะครับ แรมเป็นสี่กิก รอมเนี่ยจะมีสองเวอร์ชันนะครับ ก็คือมีตัว สามสิบสองกิก แล้วก็ตัว หกสิบสี่ นะครับ ตัว Android ก็มาเป็น Marshmallow เรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาทั้งหมด สามพัน มิลลิแอมป์นะครับสำหรับตัว s7 แล้วก็ s7 edge จะให้มา สามพันหกร้อย นะครับ ก็คือแบตมากขึ้น จุดเด่นอีกตัวของตัว เอส เจ็ด แล้วก็ s7 edge นะครับ คือตัวกล้องถ่ายรูปนะครับ ตัว ซี พี ยู ที่เพิ่มความแรงมาเนี่ย ที่เห็นผลชัดเลยคือเวลาเรากดเข้า action ด่วนเข้ากล้องถ่ายรูปนะครับ พอกดปุ๊บ แตะสองทีชึบๆ มันก็จะเปิดกล้องภายในหนึ่งวิหรือไม่ถึงนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าก็จะ คล้ายๆตัว s6 แต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือตัวกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยเขาใช้ฟีเจอร์ตัว Dual Pixel นะครับ ถ่ายภาพในที่มืดเนี่ยจะสว่างมากกว่ากล้องรุ่นอื่นนะครับ อย่างทดสอบง่ายๆก็ เรานิ้วไปปิด มันก็ยังสว่างอยู่นะครับ หรือปิดเยอะมากก็ยังสว่างได้นะครับ การรับแสงก็จะดีขึ้นเยอะ ใครชอบถ่ายภาพกลางคืนตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวดูรูปตัวอย่างกันนะครับ ตัวฟีเจอร์ที่มีเฉพาะใน s7 edge นะครับ ก็คือการลากมาด้านข้างนะครับ ตัว s6 edge เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า s7 edge เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ อย่างเช่นตัว Task Edge นะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถสร้าง action ด่วนได้นะ เขียนข้อความหรือดู bookmark หรืออื่นๆที่เราตั้งไว้นะครับ จะมีเหตุการณ์ให้เลือกตั้ง ตรงนี้ส่วนใหญ่ จะยังเป็นแอปของทาง Samsung เองนะครับ แต่ว่าอนาคตก็จะมีแอปของผู้พัฒนาเจ้าอื่นได้ด้วยนะครับ ตัวแอปแอร์นี้คือตัวที่จะเข้าแอปด่วนที่เราตั้งไว้นะครับ ถัดมาเป็น People Edge อันนี้ก็คือการเราการที่เราตั้งรายชื่อที่เราเลือกไว้นะครับ เพื่อให้กดโทรง่ายๆ หรือ ส่งข้อความหาง่ายๆนะครับ ถัดมาก็คือตัว Yahoo News นะครับ ก็คือไว้ดูข่าวด่วนแบบปึ๊บปั๊บแล้วก็ลากกลับอย่างนี้นะครับ ตัวแอปของทาง Samsung ก็จะลดลงแล้วนะครับ เหลือแต่ตัวที่เราที่เขาคิดว่าน่าใช้อย่างเช่น S-Voice หรือ S-Health นะครับ แล้วก็ตัวเพลงแอปเพลงก็จะเปลี่ยนไปเป็นของ Google Play เพลงแล้วนะครับ นอกจากนี้ตัวเครื่องเนี่ยจะ preload แอปของ Microsoft มาให้ Word Excel PowerPoint นะครับ OneNote OneDrive นะครับ Skype ก็มีนะครับ แล้วก็จะมี Instagram กับ WhatsApp ให้นะครับ ก็ ถือว่าโหลดมาแบบพอดีพอดีนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ ที จี Phone ทุกสาขานะครับ